สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต โอกาสและก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเส้นทางการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหน มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ดีนะครับดีมาก มีความสำเร็จมีทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นโชคใหญ่ด้วยมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือเหรียญมีเรื่องราวดีๆบรรยากาศลูกหลานบริวารลูกน้องช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันก็จะสร้างโอกาสที่ดีขึ้นมีรายรับมีการเงินมีความสุขมีความสมหวังในชีวิตแต่ละวันนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเด็กถือดาบความมุ่งมั่นมีปัจจัยสำคัญในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จได้ไม่น้อยอาจจะมีเรื่องดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารมากเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นสิบเหรียญ การงานการเงินความรักสมบูรณ์ดี วันนี้การงานการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการบริหารงาน ได้รับความสำเร็จที่ดีมากนะครับ หรือไม่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนไม่น้อยรับทรัพย์มาบริหารมาดูแลมาลงทุนมาใช้จ่ายแบบเป็นระบบมีความพร้อมมีอนาคตที่สดใสตามมาส่วนความรักก็จะมีความมั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวกลับมาอบอุ่นลูกหลานบริวารทายาทเติมเต็มเข้ามาช่วยให้เกิดคุณค่ามีความสมบูรณ์เข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นเดอะซันนะครับเส้นทางของอาทิตย์ดวงตะวันเจิดจ้าขึ้นมาในวงจรชีวิต ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้เด่นเป็นพิเศษจะมีโชคใหญ่มีโอกาสได้รับความสำเร็จจะก้าวพ้นจากปัญหาก้าวสู่อนาคตที่สดใสขึ้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอำนาจบารมีมีความสมบูรณ์พร้อมรออยู่นะครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงคนมีความพร้อมในการที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับเส้นทางของการงานก็จะดีมากไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็รับทรัพย์มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้บริหารให้ดูแลให้จับจ่ายใช้สอยแบบมีความพร้อมมีความสมบูรณ์มากความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและก็มีลูกน้องมีลูกหลานมีบริวารมีทายาทมีส่วนร่วมในกิจกรรมมีส่วนร่วมในเรื่องราวอื่นๆเข้ามาสร้างความภาคภูมิใจสร้างความสมบูรณ์มีความสุขเติมเต็มเข้ามาตลอดในช่วงนี้และที่สำคัญคือโอกาสของคำว่าโชคลาภดีเยี่ยมท่านจะเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้รับความสำเร็จมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีมีความสมบูรณ์มากนะครับและก็ที่สำคัญมีโอกาสได้รับโชคใหญ่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้การงานเริ่มต้นดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์โอกาสของความก้าวหน้าเติบโตต่อไปในอนาคตก็จะดีขึ้นบรรยากาศเริ่มสดใสชีวิตดีขึ้นความหวังใหม่ๆก็จะเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันจันทร์ต้องระวังปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไปบ้าง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากจุดที่มีปัญหากันก่อนเลยนะครับนั่นคือห้าไม้เท้า เรื่องความขัดแย้งเรื่องของความไม่พอใจเรื่องของการทะเลาะวิวาทอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายวันนี้ซึ่งพี่น้องชาววันจันทร์นะครับควรจะทำอะไรด้วยความระมัดระวังรอบคอบมีเหตุมีผลอะไรที่เป็นชนวนอะไรที่นำไปสู่ความขัดแย้งหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับและก็พยายามนับหนึ่งให้ถึงร้อยใจเย็นๆไว้จะเป็นประโยชน์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับอันนี้การงานก็จะดีขึ้นใครที่รองานพี่น้องชาววันจันทร์มีโอกาสได้งานทำไม่ว่างานประจำสมัครงานไว้รอผลประกาศอะไรต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสนั้นนะครับรวมทั้งเริ่มต้นสร้างอาชีพตัวเองได้ดีขึ้นและก็สานต่องานที่ทำอยู่ให้เติบโตต่อไปในอนาคตได้การเงินก็เริ่มมีรายรับมีรายได้หมุนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าตอบแทนผลประกอบการกำไรนะครับเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาในช่วงนี้ส่วนความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่อยากจะมีความรักรอคอยความรักอยู่ก็มีโอกาสจะสมหวังชีวิตเดินหน้าต่อไปมีความมั่นคงมีความสมหวังรออยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งถ้วยบรรยากาศสดใสนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการค้าขายการพบปะกับลูกค้ามีบรรยากาศของความเป็นมิตรดีขึ้นเข้าใจซึ่งกันและกันและก็เริ่มสานต่อสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับจะมีโอกาสดีเข้ามาในช่วงนี้ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับการงานเด่นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือโชคลาภมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานในวันนี้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตเริ่มดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคนที่รองานก็เริ่มมีงานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับมีการเงินที่หมุนเวียนเข้ามารายรับรายได้ดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอความรักจะมีโอกาสสมหวังมีบรรยากาศที่ดีรอบๆตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาได้ถ้าเผื่อว่าใจร้อนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังต้องใจเย็นๆส่วนโอกาสโชคลาภวันนี้มาพร้อมกับการงานที่มีความมั่นคงขึ้นจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีโอกาสดีๆครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ชีวิตเดินหน้าต่อไป มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการงานเรื่องของการเดินทางเรื่องของความมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับและโอกาสที่ดีคือการเงินรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินดาบนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการงานมีความชัดเจนมากขึ้นอาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน มีเรื่องของความเคลื่อนไหวเข้ามาในวงจรชีวิตมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น สเตรงนะครับนี่เป็นบทบาทความเข้มแข็งสติปัญญาพลังความคิดสร้างสรรค์เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับชาววันอังคารในการที่จะก้าวหน้าต่อไปสร้างงานใหม่แก้ไขปัญหาต่างๆและก็เป็นบทบาทของสุภาพสตรีด้วยวันนี้ท่านจะได้รับ ความสำคัญสำคัญในจุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพมีความเป็นผู้นำเด่นชัดมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดเหรียญนะครับวันนี้สถานะการเงินมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้ดูแลให้บริหารจับจ่ายใช้สอยลงทุนก็ต้องใช้ ความรอบคอบในการบริหารการเงินด้วยนะครับเพราะว่าจะมีทั้งรายรับและมีทั้งรายจ่ายด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับการเงินดีโชคลาภที่รอนะครับจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ สรุปดวงชาววันอังคารวันนี้การงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางมีการย้ายที่อยู่ที่ทำงานชีวิตมีความเคลื่อนไหวมากเป็นพิเศษนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารก็จะมีบทบาทของคนที่เป็นผู้นำมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของการคิดดีเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยวันนี้การเงินมีการบริหารการจัดการการวางแผนที่ดีเพื่อความมั่นคงต่อไปเพราะว่ามีทั้งรายรับมีทั้งการลงทุนมีทั้งรายจ่ายเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับส่วนประเด็นความรักวันนี้รอก่อนนิดหนึ่งนะครับโอกาสโชคลาภอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันพุธพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับชีวิตที่มีปัญหาเริ่มคลี่คลายเริ่มมีความเคลื่อนไหวก้าวไปสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจะมาดูรายละเอียดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างเริ่มต้นจากจุดที่มีปัญหาก่อนนิดหนึ่งนะครับมีเก้าดาบเข้ามาด้วยเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามดินฟ้าอากาศพายุหรือว่าที่มากระทบ ต่อวงจรชีวิตของพี่น้องชาววันพุธอาจจะมากเป็นพิเศษเกิดความเครียดความทุกข์ความกังวลได้ง่ายในช่วงนี้รวมทั้งอาจจะมีปัญหากระทบต่อสุขภาพได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับ การงานการเงินมีภาพรวมที่ดีที่มีความสมบูรณ์สำหรับสุภาพสตรีชาววันพุธนะครับแต่ว่าท่านกำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจเป็นต้นว่ารอคอยคนรักรอคอยความรักรอคอยใครสักคนที่จะเข้ามาเติมความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับอาจจะอยู่ห่างไกลกันรออยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นหกดาบเรื่องของการคลี่คลายปัญหาก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่มีอุปสรรคมีความขัดข้องไม่ก้าวหน้าก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมองเห็นอนาคตมองเห็นโอกาส มองเห็นเส้นชัยที่ท่านกำลังจะเดินทางไปถึงจุดนั้นได้นะครับอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อแท้อาจจะเหมือนจะหมดกำลังใจแต่ว่าท่านยังมีโอกาสไปต่อได้นะครับแนวโน้มทิศทางของการงานก็จะดีขึ้นรายรับการเงินก็จะเริ่มดีเช่นเดียวกันนะครับท่านจะแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาประเด็นความรักที่รอก็จะสมหวังนะครับสุขภาพก็เริ่มดีขึ้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับมี Wheel of Fortune นะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับโชคลาภใหญ่ๆนะครับมีทรัพย์สินมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อแบบรวดเร็วก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับนั่นคือโอกาสที่ดีสำหรับชาววันพุธครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหามีความเครียดมีความกังวลจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวนะครับรวมทั้งเรื่องของการรอคอยคนรักรอคอยความรักรอคอยความรู้สึกดีๆที่จะเติมเต็มเข้ามาในวันนี้ก็ต้องอดทนใจเย็นๆนะครับค่อยๆคลี่คลายปัญหาเพราะว่าดวงของท่านคือการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายปัญหาทั้งหลายทั้งปวงให้ได้แล้วก็เริ่มต้นมีโอกาสใหม่เป็นต้นว่าโอกาสของการงานโอกาสการเงินโอกาสของความรักและก็การฟื้นฟูสุขภาพยังมีนะครับและที่สำคัญนะครับแนวโน้มที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงได้รับโชคใหญ่มีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำแนวทางชีวิตโชคลาภดีขึ้นและก็มีงานประสบผลสำเร็จนะครับอาจจะมีการรอเกี่ยวกับความรักบ้าง มีปัญหาบ้างนะครับซึ่งก็บางคนก็ใส่ใจบางคนก็เรียนรู้แล้วก็ผ่านไป รายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะครับห้าถ้วยการรอคอยเกี่ยวกับความรักวันนี้อาจจะยังไม่สมหวังเต็มที่ไม่เต็มร้อยสิ่งที่ท่านต้องการกับสิ่งที่ได้มาอาจจะยังไม่เหมือนกันเท่าที่ควรนะครับเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับบางคนนะครับบางคนก็เข้าใจและก็เรียนรู้จากจุดนี้ได้อะไรที่ได้มาก็ยังมีประโยชน์และมีคุณค่าไม่น้อยนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นหรือไม่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสามเหรียญโอกาสของการงานวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นขึ้นนะครับได้งานเข้ามาตลอดและโอกาสของการเงินก็จะเข้ามามีรายได้เข้ามาตลอดโชคลาภก็ไม่เลวนะครับมีเซนส์มีสัญชาตญาณลึกๆในการที่จะสร้างงานให้มีรายได้จะทำอะไรจะลงทุนอย่างไรจึงจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเป็นลักษณะพิเศษเซนส์พิเศษของชาววันพฤหัสบดีในการที่จะมีโชคลาภด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับวันนี้การงานแม้ว่าจะมีการแข่งขันกันสูงเป็นพิเศษแต่โอกาสชาววันพฤหัสบดีจะได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าเป็นการสมัครสอบการคัดเลือกการทดสอบการประมูลงานการค้าขายแข่งขันกันก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็นพระสังฆราชวันนี้มีโอกาสดีนะครับมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมก็จะส่งให้ชาววันพฤหัสบดีพบทางเดินที่มีความมั่นคงมากขึ้นก้าวพ้นปัญหาได้และก็ได้รับโชคลาภด้วยนะครับ สรุปดวงชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานแม้ว่าท่านจะมีการแข่งขันมีการทดสอบมีการคัดเลือกงานต่างๆเหล่านี้ท่านก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับความรักอาจจะรอคอยนิดหนึ่งนะครับหรือไม่ก็สิ่งที่ได้จากคนรักความรักไม่เหมือนที่คิดเท่าไหร่นักนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะพอใจกับสิ่งที่ได้รับหรือว่ามีความเครียดมีความกังวลนะครับก็เลือกเอาเพราะว่าบางทีสิ่งที่ท่านได้รับก็มีคุณค่าไม่น้อยนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นมีรายรับมีรายได้เข้ามาตลอดนะครับและที่สำคัญถ้ายังมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกพิเศษพิเศษรู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีโชคลาภจึงจะมีดวงพิเศษเข้ามาด้วยนะครับและวันนี้งานจ็อบก็เด่นเงินเข้ามาตลอดนะครับและก็โอกาสดีมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมให้ได้รับความสำเร็จมีโอกาสทองของชีวิตนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้เด่น ดีเยี่ยมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีชื่อเสียงมีความสำเร็จได้บ้านได้ที่ดินด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสองดาบนะครับสองดาบคือเส้นทางของการติดต่อการสื่อสารการตกลงทำงานต่างๆผ่านออนไลน์ได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานการติดต่อทำธุรกิจต่างๆดีนะครับรวมทั้งการติดต่อกับคนที่อยู่แดนไกลด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งระวังข้อผิดพลาดในการสื่อสารอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่านั่นคือปัญหาที่อาจจะตามมาได้ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสิบดาบนี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่แข็งแรงมีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาต้องดูแลระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิเส้นทางของความสำเร็จในเรื่องของการงานเปิดกว้างขึ้นมาในช่วงนี้สำหรับชาววันศุกร์นะครับท่านจะมีงานใหญ่งานสำคัญสำคัญมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากด้วยนะครับและมีความมั่นคงร่ำรวยอย่างสมบูรณ์ดีมากและก็มีคนรักด้วยนะครับคนที่กำลังรอคนรักที่อยู่แดนไกลๆเป็นชาวต่างชาติเหล่านี้ก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นแปด ไม้เท้านะครับวันนี้โอกาสดีนะครับดีตั้งแต่การงานขยายงานสร้างงานสร้างโอกาสใหม่ๆและโอกาสดีตามมาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์พี่น้องชาววันศุกร์มีแนวโน้มที่จะได้บ้านได้ที่ดินมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะครับ สรุปดวงชาววันศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีมีเส้นทางดวงจักรพรรดิโดดเด่นเป็นพิเศษนั่นคือการงานที่จะมั่นคงขึ้นรับงานใหญ่งานสำคัญสำคัญมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนั่นคือความมั่นคงการเงินก็มีความร่ำรวยเป็นพิเศษด้วยแล้วคนรักที่อยู่แดนไกลๆโดยเฉพาะชาวต่างชาติก็มีโอกาสมาพบเจอกันคุยกันเข้าใจสมหวังกันในช่วงนี้นะครับการติดต่อสื่อสารใดๆก็อาจจะรวดเร็วเป็นพิเศษบางคนติดต่องานกับคนที่อยู่ไกลๆทางออนไลน์ได้ดีด้วยแต่ก็ต้องรอบคอบและระมัดระวังข้อผิดพลาดในการสื่อสารนะครับส่วนเรื่องที่ควรระวังประการหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับต้องดูแลสุขภาพดีๆส่วนโอกาสโชคลาภมีโอกาสนะครับได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่รวมทั้งได้บ้านได้ที่ดินด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรัก อุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ดีขึ้นนะครับมีโอกาสแก้ไขปัญหาจากจากอดีตได้นะครับแล้วก็ความเข้าใจการงานดีขึ้นการเงินกลับมาดีนะครับนั่นรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วยบรรยากาศดีขึ้นเริ่มมีความเข้าใจกันไม่ว่าการติดต่องานการเจรจาการทำธุรกิจเริ่มดีขึ้นและรวมทั้งเรื่องของการที่จะ มีความสัมพันธ์นะครับในการพบปะสื่อสารซึ่งกันและกันให้กับกลายเป็นคนรักความรักต่อไปในอนาคตท่านก็สามารถเริ่มต้นได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินไม้เท้าการงานก็เริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานบางคนก็ได้งานใหม่ รับงานใหม่เข้ามาเดินทางไปรับงานที่ใหม่อนาคตเริ่มดีขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหกถ้วยนะครับมีโอกาสดีสำหรับชาววันเสาร์ ที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการงานในอดีตไม่ว่างานบกพร่องงานมีปัญหางานมีแต่อุปสรรควันนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้วก็มีงานเข้ามานะครับมีงานใหม่ๆเข้ามางานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานเยอะมากเป็นพิเศษด้วยในวันนี้การเงินก็รับเงินนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินแบบฟลุกๆรับเงินแบบไม่รู้ตัวเงินไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสได้รับด้วยนะครับและความรักก็กลับคืนมาคนที่รอคอยคนรักอยู่จะสมหวังบางทีไม่ได้เจอกันนานๆวันนี้ก็มีข่าวคราวกลับมานะครับมีของฝากของขวัญมาด้วยนั่นคือโอกาสดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับมาได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้โอกาสดีในเรื่องของการสื่อสารโชคลาภการแสดงทั้งหลายทั้งปวงศิลปะงานบันเทิงเป็นที่มาของโชคลาภรายได้ไม่น้อยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงการเริ่มต้นได้ดีไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นแก้ไขปัญหาต่างๆจากอดีตการงานไม่ดีมีข้อผิดพลาดไม่ก้าวหน้ามีโอกาสดีในการที่จะกลับมาแก้ไขแล้วก็ได้งานมีงานเข้ามาตลอดไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็จะดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้วันนี้มีโชคลาภเข้ามาตลอดด้วยนะครับความรักวันนี้กลับคืนมามีความเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆวันนี้ก็จะย้อนกลับมาพบกันเป็นคนรักกลับคืนบ้านมีของฝากของขวัญมีความสุขกลับคืนมานะครับและที่สำคัญโชคลาภในการติดต่อการสื่อสารการแสดงศิลปะความบันเทิงก็จะเด่นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องครบทุกวันแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุข มีความสมหวัง มีความร่ำรวยส่งท้ายเดือนสิงหาคมแล้วก็เริ่มต้นปีเดือนใหม่นะครับ เดือนกันยายนด้วยคำว่าโชคลาภมหาศาลรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ